สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพบกันอีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้นกเดินทางไกลมาเลย แต่ก็ไม่ไกลมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็แค่พระโขนงอ่อนนุชซอย สิบสาม ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะนกเดินทางนะคะ มาส่งมอบรถนะคะ ยาริสรุ่น เอทีฟนะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ ถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ แต่ก็สวยได้ด้วยตัวตัวของเขาเองอยู่แล้ว การออกแบบดีไซน์ สวยเฉพาะตัวไม่ต้องไปตกแต่งอะไรมากมาย ติดฟิล์มสวยๆก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวนกให้รู้จักกับลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถตัวจริงเสียงจริงดีกว่านะคะ ว่ารู้จักกับนกทางช่องทางไหนนะคะ แล้วการติดต่อของนกนะคะ การให้ข้อมูลไฟแนนซ์หรือการให้รายละเอียดรุ่นรถเป็นการชัดเจนมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมารู้จักกันเลยนะคะ พี่หมูจ้านกขออนุญาตเชิญด้านนี้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวนกขออนุญาตสวัสดีพี่หมูเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้นะคะนกกำลังอัดคลิปอยู่นะคะเอ่อนกจะให้ทางพี่หมูนะคะ บอกกับลูกค้าทางแฟนเพจนกนิดนึงนะคะ ว่ารู้จักกับนกทางช่องทางไหน แล้วรู้จักกับนกแล้วเอ่อเราได้ผ่านอุปสรรคอะไรกันมาบ้างนะคะ แล้วนกเป็นยังไง
ค่ะ
นะคะ ให้พี่หมูบอกกับลูกค้าทางเพจนกได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ พูดไม่ถูกนะ <laughs> พูดไม่ถูกจริงๆเออเป็น
ไม่เป็นไรค่ะพูดได้ตามความเป็นจริงเลยค่ะ อ่างั้นเดี๋ยวให้นกเป็นคนถามก็ได้นะ
ได้ค่ะ <laughs> พูดดีใจ
พี่หมูรู้จักกับนกทางช่องทางไหนคะ
ช่องทางเพจอะค่ะช่องทางเพจแล้วก็ ประทับใจในการที่เรา ถามในเรื่องทุกเรื่องของการออกรถเนาะแล้วแบบ ชอบใจอะชอบใจในในในเซลล์ที่เอ่อคุณนกทำทุกๆอย่างเลยเนาะเพื่อต้องการให้เราได้รถเนี่ยเขาติดตามตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจดีใจที่ได้เจอคุณนกในในในเพจของคุณนกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะ จริงๆเราก็มีอุปสรรคเจอหลุมบ้างเนาะ เจอหลุมเจอบ่อเจอหลุมเจอลูกระนาดเจอเยอะแยะเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ท้อไหมคะพี่หมูช่วงที่เจอ
ช่วงที่เจอก็ ถามว่าท้อไหมมันก็ไม่ท้อเนาะแต่ว่า กำลังใจคือเซลล์นกดีมากๆได้จากกำลังใจนะ
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเราไม่เราไม่ปล่อยมือกันค่ะ เราไม่ปล่อยมือกันเลยอ่า
<laughs> กำลังใจดีมากเลยค่ะ
นกถามลูกค้านิดนึงว่า
ค่ะ
แล้วอะไรถึงมาตึ้งกับเพจนก
รู้เอ่อเคยตามของโตโยต้าเข้าไปในของที่ศูนย์ไหนไม่ไม่จำไม่ได้แล้วก็เลยเพอเอ๊ะเห็นแบบ การรีวิวไงคะการรีวิวของเพจเอ่อของคุณนกก็เลยแบบประทับใจก็เลยเข้าไปลองเข้าไปทักดูอะค่ะพอเข้าไปทักดูแล้วแบบเออ คนนี้แหละน่าจะใช่ที่สำหรับที่เราใช้บริการของโตโยต้าเซลนก
ค่ะ แล้วพอเรามีการเซ็นสัญญากัน คิดว่าจะผ่านไหมคะ ตอนที่เซ็นกัน
คิดว่าจะผ่านก็ยังห้าสิบห้าสิบอยู่นะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าการที่จะต้องทำต่อเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรา
ค่ะ
จากศูนย์อื่นมันไม่ได้แล้วไง จากศูนย์อื่นมันมันมันเนาะเราเราหวังไว้แล้วแล้วพอจากพอมาเจอเนี้ยเราก็ยังห้าสิบห้าสิบอยู่
ค่ะ แล้วพอนกยกหูกริ๊งพี่หมูจ้าสัญญาผ่านแล้วพี่เป็นไงบ้างคะ
โอ้โหกรี๊ดเลยค่ะ
นกนี่นะคะ คนขายนะคะ ยิ่งกว่าลูกค้าค่ะกรีดลั่นบ้านเลยค่ะ
ขนลุกเลย
อันนี้เรื่องจริงถามว่าทำไมถึงต้องกรีดลั่นบ้าน
ยังขนลุกเลยเนี่ย
เพราะว่าหนึ่งลูกค้าหนึ่งท่านนะคะ มีความสำคัญต่อพนักงานขายทุกๆคน อันนี้ขออนุญาตพูดแทนตัวแทนพนักงานขายนะคะ ว่าลูกค้าหนึ่งท่านมีความสำคัญ มีคุณค่าทางจิตใจมาก เป็นเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่พนักงานขายจะดีใจอย่างอย่างมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ทางพี่หมูแจ้งลูกค้านกทางแฟนเพจนิดนึงนะคะ
ค่ะ
นกก็ตอนนี้นกจะติดปัญหานิดนึงคือเวลาลูกค้าทัก inbox มา ลูกค้ามักจะถามบอกว่าดาวขั้นต่ำเท่าไหร่
ค่ะ
คือนกก็จะพยายามบอกลูกค้าไปว่าเอ่อเปิดใจคุยกันถูกต้องไหมคะเอ่อนกอยากจะให้พี่หมูลองลองชี้แจงคำว่าเปิดใจคุยกันของนก
ใช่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 
แล้วมันประสบความ คือเหมือนกับเป็นการตอบสนองลูกค้าที่ดี ตอบโจทย์ที่ดีเป็นแบบไหนคะ
ค่ะ คือ เราไม่เข้าใจอะไรเราเราเราถามดีกว่าค่ะดีกว่าเราไปปิดไว้แล้วเราคิดคนเดียวอย่างเงี้ยเราเราเราไม่เข้าใจอะไรตรงไหนให้ถามเซลล์ได้เลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะประสานงานให้กับอีกที่ให้เราได้ได้ได้ดีกว่าเราที่เราคิดก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่างวดสำคัญมากเนอะพี่หมูเนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่างวดหรือเงินดาวต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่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 
จะสำคัญมากเลยนะคะ ในกรณีถ้าเกิดว่าลูกค้าได้ชี้แจงนกตามความเป็นจริง รับประกันได้ทำจนจบเนอะมีอะไรจะฝากบอกลูกค้านกทางเพจบ้างไหมคะ
ใช่ ใช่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 ค่ะ ใครที่เข้ามาในทางเพจคุณนกนะคะสนใจทักมาเพจนี้ได้ค่ะทั้งสวยทั้งเก่งค่ะติดต่อได้เลยค่ะทุกคนที่ผ่านเข้ามายอมรับเก่งสุดยอด
ขอบคุณมากค่ะพี่หมูเดี๋ยวนกขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังลังเลใจนะคะที่จะคิดว่าเอ๊ะติดต่อนกดีหรือเปล่านะคะไม่ต้องลังเลใจนะคะติดต่อนกเลยดีกว่านะคะนกเป็นคนถามเยอะถามแยะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นเซลล์ที่พูดมากพูดเยอะพูดอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะคะแต่เวลาพูดแล้วนกจะบอกเลยนะคะว่าลูกค้าจะได้รับรถกันทุกท่านนะคะขออย่างเดียวเปิดใจคุยกันนะคะไม่ว่าลูกค้ามีติดเครดิตอะไรก็ตามแต่ขอให้บอกให้หมดนะคะแล้วนกจะแก้ปัญหาให้ได้ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะเสียเงินจองฟรีเพราะว่าถ้าเคสไหนไปต่อได้นกรับเคสไหนไปต่อไม่ได้นกก็จะไม่รับจองเลยนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพจนกด้วยนะคะโตโยต้าประตูน้ำพระอินทร์วังน้อยนะคะหรือเข้าไปที่ YouTube นะคะ Toyota by นกนะคะเข้าไปกดกริ่งกิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็จะเจอโปรโมชั่นดีๆของนกเลยนะคะรักนกกดไลค์นะคะเอ็นดูกดแชร์รักและเอ็นดูกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะวันนี้นกไม่รบกวนนานนะคะนกขออนุญาตขอตัวก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ